เที่ยวดอยช้าง สัมผัสลมหนาว จิบกาแฟรสเยี่ยม สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาที่เที่ยวในจังหวัดเชียงราย ไม่ว่าจะเป็นที่พักสุดคูล ร้านอาหารแสนอร่อย จุดชมวิว 360 องศา และที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อมาถึงเมืองหลวงของกาแฟไทย คือการได้ลิ้มลองและดื่มด่ำไปกับรสชาติกาแฟที่มีเอกลักษณ์ ดั่งสโลแกนที่ว่าเอกลักษณ์กาแฟไทย สุดยอดกาแฟโลก สถานที่ที่ต้องไปในดอยช้าง เพราะที่นี่คือเมืองหลวงของกาแฟไทย
ร้านแรกเรามากันที่ Abonso Coffee กับการตกแต่งร้านในสไตล์ญี่ปุ่น ผสมผสานความเป็นโมเดิร์นที่ลงตัว และยังมีกลิ่นอายในความเป็นอาข่าถ้าพูดถึง signature ของทางร้าน Abonso ก็จะหนีไม่พ้น Abonso Signature คือการนำกาแฟกับพีชมาผสมกัน มีรสชาติออกเปรี้ยว หอมกลิ่นกาแฟ เพิ่มความสดชื่นมากเลยทีเดียว สำหรับผลิตภัณฑ์ของทางร้านจะมีเป็นเมล็ดกาแฟ กาแฟสาร และกาแฟแปรรูป เรามาต่อกันที่ดอยช้างคอฟฟี่ฟาร์ม เป็นฟาร์มกาแฟที่ร่มรื่น มีการตกแต่งและจัดร้านที่สวยงาม อิงธรรมชาติ ผสมผสานงานไม้ที่ลงตัว ด้านหน้าจะมีลานโล่งสำหรับตากเมล็ดกาแฟ ไว้ให้ลูกค้าได้ชมและถ่ายภาพ ส่วน signature ของทางร้านก็จะเป็นแมคคาเดเมียปั่น หวานมันหอมแมคคาเดเมีย ถ้าได้ลิ้มลองบอกได้คำเดียวว่าสดชื่นแน่นอน
เมื่อตั้งแต่ปี 12 ด้วยโครงการพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านนะครับที่ว่าอยากจะให้พี่น้องชนเผ่าเราเนี่ยอยากจะให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ที่นี่เมื่อก่อนนี่ก็คือเป็นแหล่งปลูกฝิ่นจากนั้นปุ๊บเนี่ย ปี 12 ที่มีโครงการของ แนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยก็มาถึง ดอยช้างก็เริ่มปลูกปี 2540 อันนี้คือจุดเริ่มต้นของกาแฟดอยช้างนะครับ ส่วนโลโก้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือคุณพ่อครับ คุณพ่อเนี่ยคือเป็นคนกลุ่มแรก ที่ ปลูก ก็คือตอนนั้นก็คือจะมีอยู่ 40 ครอบครัว 40 ครอบครัวก็คือจะมีกลุ่มของพี่น้อง อาขาหรืออีก้อผมเป็นอีก้อก็ได้อาขาก็ได้ อันนี้ ก็จะมีอยู่ 20 ครอบครัว แล้วก็จะมีส่วนของพี่น้อง กลุ่มของพี่น้องลีซูกับพี่น้องคนจีนอีก 20 ครอบครัว และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของกาแฟดอยช้างนะครับ เราได้รับ certificate จากของยุโรปอเมริกาของแต่ละที่เนี่ยเราของดอยช้างเนี่ยขึ้นชื่อคือเป็นคุณภาพคืออยู่ในของ GI ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคือคุณภาพของกาแฟเราอยู่ในแถวหน้าดอยช้างเนี่ยอยู่ประมาณ 90 ขึ้นไปตลอดอยู่แล้ว
ร้านต่อไปเราพาเพื่อนๆมากันที่ร้านยาโยฟาร์ม ร้านยาโยฟาร์มมีการตกแต่งในสไตล์ชนเผ่า ซึ่งพี่บีเจ้าของร้านได้บอกกับพวกเราว่า พวกเราคือชนเผ่าและอยากให้กลิ่นอายของชนเผ่าอยู่ในร้านของเรา ในส่วนของกาแฟทางร้านได้มีกาแฟแบบ dry คั่วอ่อน wash process และพี่บีก็ใจดีสาธิตการ drip กาแฟให้พวกเราได้ลิ้มลอง บวกกับวิว 360 องศา บอกได้คำเดียวว่าฟินกันสุดๆไปเลยค่ะ ถัดมาจากร้านยาโยฟาร์มไม่ถึง 5 กิโล เราก็มาต่อกันที่ร้าน The BC2 ร้านที่มี character โดดเด่นในแบบของตัวเอง และต้องตื่นตากับห้องน้ำวิวพาโนรามาที่สามารถมองเห็นทั้งขุนเขาทะเลหมอกได้อย่างสุดลูกหูลูกตา และที่ขาดไม่ได้ก็คือมุมแกลเลอรี่ ที่ใครๆต่างก็ต้องมาเช็คอินกับมุมยอดฮิตมุมนี้ The BC2 มีบริการทั้งอาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงกาแฟดริปที่เราสามารถดริปได้ด้วยตัวเอง พร้อมกับวิวที่อยู่ตรงหน้า สร้างความทรงจำที่ดีให้กับเรา ว่าครั้งหนึ่งเราได้มาเยือน The BC2 เรามาต่อกันที่ร้านพอใจ @ดอยช้าง คาเฟ่สไตล์มินิมอล โดดเด่นในการเลือกเมล็ดกาแฟ ควบคุมการผลิตด้วยตัวเอง นอกจากความโดดเด่นด้านกาแฟแล้ว เมนู signature ก็คือพิซซ่าแป้งสด สูตรพิเศษของทางร้าน แต่ถ้าใครมาแล้วไม่ได้สั่งพิซซ่าแป้งสด ถือว่ามาไม่ถึงพอใจ @ดอยช้างนะคะ หลังจากอิ่มท้องกันมาพอสมควร หนังท้องก็เริ่มตึง หนังตาก็เริ่มหย่อน สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการพักผ่อน ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติ ที่มีภูเขาโอบล้อม ณ ดอยช้างแห่งนี้ก็ยังมีที่พักให้บริการอีกมากมาย ที่พักที่แรกเราพามากันที่อาขาเกสต์เฮาส์ at ดอยช้าง บริการห้องพักสะดวกสบายสะอาด ห้องพักมี 2 แบบด้วยกัน แบบฝั่งธรรมดาและฝั่งวิว บริการห้องพักพร้อมอาหารเช้าและกาแฟสด เหมาะสำหรับมาเป็นคู่ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ มาต่อกันที่ดอยช้างรีสอร์ท รีสอร์ทที่จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้วิถีชาวบ้านของชาวลีซู เดินชมป่าไผ่ ดื่มน้ำทิพย์ ตกเย็นนั่งผิงไฟให้ตัวอุ่น พร้อมกับกินปิ้งย่าง เข้ากับอากาศหนาวได้ดีที่สุด กิจกรรมเยอะขนาดนี้ไปแล้วจะติดใจแน่นอนค่ะ เราขอนำเสนอครัวอาข่าดอยช้าง เป็นร้านอาหารแนวชนเผ่า มีให้เลือกมากมายหลากหลายเมนู สามารถเลือกได้ทั้งอาหารแนวพื้นเมือง และอาหารแนวชนเผ่า อาหารหลักร้อย วิวหลักล้านกันเลยจ้า เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งที่พัก บ้านชมวิวดอยช้าง ที่พักที่เพิ่งเปิดให้บริการ ที่พักวิวดี สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เหมาะกับการไปพักผ่อน ดื่มด่ำธรรมชาติที่แท้ทรู ครัวเฝยเทียนดอยช้าง ร้านอาหารสไตล์จีนยูนานต้นตำรับ เมนูแนะนำจะเป็นขาหมู หมั่นโถ และประเภทหม้อไฟต่างๆ อาหารอร่อย ราคาไม่แพง สามารถโทรสั่งไปส่งที่โฮมสเตย์ก็ได้นะคะ เรามาต่อกันที่สุดท้าย รีฮูคอฟฟี่ฟาร์ม ที่พักในไร่กาแฟที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติและภูเขา บรรยากาศเย็นสบาย มีลำธารไหลผ่าน มีพิซซ่าเตาถ่านให้ได้ลิ้มลอง และในฟาร์มยังมีการปลูกเมล็ดกาแฟ และผักออร์แกนิก เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนอีกด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ทางทีมงาน API Tech ขอฝากสถานที่ท่องเที่ยว และเชิญชวนให้เพื่อนๆ ได้ไปลิ้มลองและดื่มด่ำรสชาติของกาแฟ ณ ดอยช้าง จังหวัดเชียงราย เพราะที่นี่คือเมืองหลวงของกาแฟไทย